สวัสดีครับนะครับ มาทำคลิปตอบคำถามให้คุณนิตยานะครับ ถามว่าใช้ฟันรองเบอร์1ตัดนะครับ ด้านหลังเป็นรองทรงสูงนะครับ แล้วทำไมจะทำ <laughs> โทษทีครับแล้วจะทำยังไงนะครับ ไม่ให้ใช้หวีใหญ่เก็บ เยอะนะครับ จากรอยเชื่อมต่อของฟันรองนะครับ วันนี้ผมจะบอกนะครับ ห้ามนะครับ ห้ามสะบัดข้อมือนะครับ ถ้าสะบัดข้อมือจะทำให้เป็นแค่ รองทรงต่ำหรือรองทรงกลางนะครับ ถ้าเรายังไม่ฝึกนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้จริงๆ ให้ไปทั้งท่อนแขนนะครับไถไปทั้งท่อนแขนแบบนี้นะครับ โดยการใช้ค่อยๆเผยออกนะครับ ไม่ใช่ว่าสะบัดนะครับ ไม่ใช่ว่าสะบัดแป๊บๆนะครับ <laughs> นะครับ เราลองมาดูครับนี่ครับ ไปทั้งท่อนแขนนะครับ หมายถึงว่าไถไปทั้งท่อนแขนนะครับ อย่าสะบัดแบบนี้นะครับ ถ้าสะบัดแบบนี้ก็จะอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ ผมหรือว่าจะอยู่ในระดับที่กลางนะครับ ให้ไถไปทั้งท่อนแขน ไถไปทั้งท่อนแขนเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันแบบนี้เลยนะครับ ไถไปทั้งท่อนแขน นะครับกายไถไปทั้งท่อนแขนดูนะครับ คือว่า เราจะไถไปทั้งท่อนแขนนะครับ เราจะไม่สะบัดข้อมือนะครับตวัดข้อมือตรงที่ ข้อมือตรงนี้นะครับ จะไม่ตวัดแบบนี้นะครับ เราจะไถไปทั้งท่อนแขนเพื่อ ให้มีความ slope สูงขึ้นไปนะครับ จะได้ไม่ต้องมาใช้หวีใหญ่เก็บเยอะนะครับ เพราะการไถไปทั้งท่อนแขนจะช่วยให้การ ไล่ระดับขึ้นไปแล้วนะครับ จะใช้หวีใหญ่น้อยลงครับนะครับ ก็ไปลองฝึกกันดูนะครับผม นะครับถ้างั้นเราไปลองดูนะครับ อุปกรณ์ตัดผมกันเลยครับว่ามีอะไรนะครับ ผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับเทคนิคดีๆครับผม